สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งในคอมพิวเตอร์ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมากก็คือเรื่องระบบจ่ายไฟค่ะ โดยเฉพาะพวกหัวต่อสายไฟต่างๆ ที่อยู่บนเมนบอร์ด
ใช่เลยครับ เป็นส่วนประกอบเล็กๆ ที่เหมือนเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงให้ทุกอย่างทำงานได้เลยนะครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมภาพรวมเกี่ยวกับขั้วต่อไฟพวกนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อให้เราเข้าใจมันมากขึ้นนะคะ
ครับผม เป้าหมายหลักๆ ก็คืออยากให้เห็นภาพชัดเจนว่าไอ้หัวต่อแต่ละแบบเนี้ยมันทำหน้าที่อะไร แล้วทำไมการต่อให้ถูกมันถึงสำคัญกับความเสถียรของคอมพิวเตอร์มาก
ใช่เลยค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาเปิดฝาเคสคอมออกมาโอ้โห สายไฟทำไมมันเยอะแยะยุบยับไปหมด วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาหาคำตอบกัน
ๆ งั้นเราเริ่มจากภาพใหญ่กันก่อนไหมครับ ว่าทำไมการจ่ายไฟที่ถูกต้องเนี่ยมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ดีเลยค่ะ
คือหลักๆ เลยก็คือเพื่อความเสถียรความปลอดภัยแล้วก็สำคัญที่สุดคือ ต้องจ่ายไฟให้พอกับอุปกรณ์ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็น CPU การ์ดจอ หรือแม้แต่อุปกรณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ อื่นๆ
อืม
เข้าใจเลยครับ ถ้าไฟมันไปไม่พอหรือว่าไม่นิ่งเนี่ยปัญหามันจะตามมาเยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นระบบหมุนเวียนเลือดในร่างกายเลยนะคะ ถ้าไม่ดีก็แย่เลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกที่เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยดีไหมคะ ตัว 24-Pin ATX ค่ะ
ครับ ตัวนี้แหละครับ หัวต่อหลักเลย เสียบจาก power supply ตรงเข้าเมนบอร์ด
มันจ่ายไฟให้ส่วนไหนบ้างคะ
โอ้โห เกือบทั้งหมดบนบอร์ดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิปเซตที่เป็นเหมือนศูนย์กลางควบคุมทุกอย่างบนบอร์ด พวกสล็อต PCIe ที่เราเสียบการ์ดจอ การ์ดเสียง แลนต่างๆ แล้วก็หน่วยความจำหรือ RAM รวมถึงอุปกรณ์ on-board อื่น ๆ ด้วย มันส่งแรงดันไฟหลักๆ คือ 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ แล้วก็ 12 โวลต์
อ๋อ มีหลายค่าเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีสัญญาณควบคุมสำคัญสำคัญด้วย เช่น สัญญาณ power on เอาไว้สั่งเปิดเครื่อง สัญญาณ power good ที่บอกว่าไฟจาก PSU เนี่ยนิ่งพอ พร้อมใช้งานแล้วนะ แล้วก็มีไฟ plus 5 VSB หรือไฟ standby อันนี้สำคัญ คือมันจะมีไฟเลี้ยงระบบบางส่วนแม้ตอนเราปิดเครื่องไปแล้ว
อ้าว ปิดเครื่องแล้วยังมีไฟเลี้ยงอยู่เหรอคะ
ครับผม เช่น ให้ทำให้พอร์ต USB บางพอร์ตยังมีไฟชาร์จมือถือได้ หรือรองรับพวกฟีเจอร์ Wake on LAN เปิดเครื่องผ่านเน็ตเวิร์กอะไรแบบนั้นครับ สรุปคือถ้าไม่เสียบไอ้เจ้า 24 pin เนี่ยเมนบอร์ดก็คือไม่ทำงานเลยครับ ปกติจะอยู่แถวๆ ขอบขวาของบอร์ด สังเกตง่าย
กระจ่างเลยค่ะสำคัญจริง ๆ ตัวนี้ ต่อมาเป็นอีกหัวที่มักจะอยู่ใกล้ ๆ CPU เลยค่ะ ที่เรียกว่า EPS 12V ที่มีแบบ 4 พินกับ 8 พิน อันนี้คือให้ไฟ CPU โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวนี้จ่ายไฟเลี้ยงให้ CPU โดยเฉพาะเลย ซึ่ง CPU เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะ แล้วก็ต้องการไฟที่นิ่งมาก ๆ ด้วย
แล้ว 4 พินกับ 8 พินนี่ต่างกันยังไงคะ
แบบ 4 pin เนี่ยก็อาจจะพอสำหรับ CPU รุ่นเริ่มต้น หรือรุ่นที่ไม่กินไฟมากนัก แต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มาตรฐานก็เป็น 8 pin กันหมดแล้วสำหรับ CPU ทั่วไปถึงรุ่นสูงๆ ยิ่งถ้าเป็นเมนบอร์ดรุ่นแพงๆ ที่ออกแบบมาสำหรับการ overclocking คือการเร่งความเร็ว CPU เนี่ยอาจจะมี8 plus 4 pin หรือบางที8 plus 8 pin เลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามีไฟพอจริง ๆ ตอนใช้งานหนักๆ
อ๋อ สำหรับสาย overclock นี่เองที่ต้องการไฟเยอะเป็นพิเศษ แล้วถ้าเกิดเผลอเสียบสาย EPS ไม่ครบ หรือเสียบผิดประเภทล่ะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น
ผลกระทบมีได้หลายระดับเลยครับ ตั้งแต่เบาๆ คือเปิดเครื่องไม่ติดเลย กดปุ่ม power แล้วเงียบ
อ่าฮะ
หรืออาจจะติดแต่หน้าจอดำบูตไม่ขึ้น ไม่ผ่านช่วง POST เพราะว่า on self test ที่คอมมันเช็คตัวเองตอนเปิดเครื่อง เพราะมันฟ้องว่าไฟเลี้ยง CPU ไม่พอ
ค่ะ
หรือในกรณีที่อาจจะดูเหมือนใช้งานได้ คือบูตเข้า Windows ได้ แต่พอไปใช้งานหนักๆเข้า เช่นเล่นเกมหรือ render วิดีโอ ก็อาจจะเกิดอาการค้างเครื่องดับไปเฉยๆ หรือเจอจอฟ้าเลยก็ได้ครับ เพราะ CPU มันต้องการไฟเพิ่ม แต่ได้ไม่พอหรือไม่นิ่งพอ
โห แค่เสียบสายผิดหรือไม่ครบก็สร้างปัญหาได้ขนาดนี้เลยนะคะสำคัญมากจริง ๆ ทีนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ต้องต่อไฟเพิ่มเหมือนกัน แต่เหมือนจะไม่ได้ต่อเข้าเมนบอร์ดโดยตรง คือพวกขั้วต่อไฟเสริม PCIe สำหรับการ์ดจอใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พวกการ์ดจอแรงๆ หรือการ์ดทำงานเฉพาะทางบางอย่างเนี่ย มันต้องการไฟมากกว่าที่สล็อต PCIe บนเมนบอร์ดจะจ่ายให้ได้ ซึ่งปกติสล็อตมันจ่ายได้สูงสุดแค่ 75 วัตต์
ค่ะ
ดังนั้นมันเลยต้องมีสายไฟต่อตรงจาก power supply มาเสียบที่ตัวการ์ดจอโดยตรงเลย ผ่านหัวต่อแบบ 6 pin ซึ่งให้ไฟเพิ่มได้อีก 75 วัตต์ หรือแบบ 8 pin ที่ให้ไฟเพิ่มได้ถึง 150 วัตต์
แล้วที่เห็นมีแบบ6 plus 2 pin ด้วยล่ะคะ
อ๋อ อันนั้นทำมาให้ยืดหยุ่นครับ คือมันเป็นหัว 8 pin ที่แยกส่วน 2 pin ออกมาได้ ทำให้เราเลือกเสียบเป็น 6 pin หรือ 8 pin ก็ได้ แล้วแต่ว่าการ์ดจอตัวนั้นมันต้องการแบบไหน
แปลว่าเราต้องดูให้ดีเลยว่าการ์ดจอเราต้องการแบบไหน แล้วก็เสียบให้ถูกให้ครบ ไม่งั้นการ์ดจอแพงๆ ก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่หรือมีปัญหา
ใช่ครับ สำคัญมาก ๆ เลย ถ้าเสียบไม่ครบ หรือเสียบผิดประเภท เช่น การ์ดต้องการ 8 pin 2 หัว แต่เราเสียบแค่หัวเดียว หรือเสียบแค่ 6 pin แทน 8 pin เนี่ย ผลก็คือการ์ดอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือที่เจอบ่อยๆ เลยคือกำลังเล่นเกมหรือทำงานอยู่ดีๆ ภาพดับไปเลย จอดำ หรือเจอจอฟ้า Blue Screen of Death เพราะการ์ดจอมันได้ไฟไม่พอตอนที่มันต้องการพลังงานสูงๆ ครับ มันก็เลยทำงานผิดพลาด
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เวลาประกอบคอมเอง สรุปสั้นๆ อีกทีนะคะ จากที่เราคุยกันมา ก็จะมีขั้วต่อไฟหลักๆ ที่เราต้องใส่ใจคือ ตัวแรก ATX 24 pin อันนี้สำหรับเลี้ยงระบบโดยรวมบนเมนบอร์ด
ครับผม
ตัวที่ 2 คือ EPS 4 หรือ 8 pin อันนี้ให้ไฟ CPU โดยตรง
ใช่ครับสำหรับ CPU
และสุดท้ายคือ PCIe Power 6 หรือ 8 pin อันนี้สำหรับการ์ดจอหรือการ์ดเสริมอื่น ๆ ที่กินไฟเยอะ
ถูกต้องครับ 3 กลุ่มหลักๆ นี้เลยที่ต้องดูให้ดี
ๆ ค่ะ จะเห็นได้ว่าแค่หัวต่อกับสายไฟที่เราอาจจะไม่ได้สังเกตหรือคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเนี่ย มันส่งผลต่อประสิทธิภาพ ความเสถียร แล้วก็การทำงานโดยรวมของคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องได้มากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วเหตุผลที่เราต้องแยกหัวต่อพวกนี้ออกมา ไม่ได้รวมเป็นเส้นเดียวไปเลย ก็เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้น อย่าง CPU ชิปเซ็ตหรือการ์ดจอเนี่ย มันมีความต้องการทั้งแรงดันไฟ voltage และกระแสไฟ current ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ต้องการความนิ่งความเสถียรที่เฉพาะตัวมากๆ การแยกสายแบบนี้มันช่วยให้ power supply จัดการและส่งพลังงานไปยังจุดต่างๆ ได้แม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ยังช่วยลดสัญญาณรบกวนระหว่างกันด้วยครับ
เป็นการออกแบบที่มีเหตุผลรองรับชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อการจ่ายไฟเฉพาะจุดมันสำคัญขนาดนี้ แล้วอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในอนาคตเนี่ยก็ดูเหมือนจะยิ่งต้องการพลังงานที่ซับซ้อนมากขึ้น หรืออาจจะต้องเน้นเรื่องประสิทธิภาพการใช้พลังงานมากขึ้นไปอีกรูปแบบการเชื่อมต่อการจ่ายไฟในคอมพิวเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันแบบเนี้ยมันจะมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปนะคะ
น่าสนใจมากครับว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะปรับเปลี่ยนเรื่องนี้ไปอย่างไรบ้าง